สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะทุกคน เรามาที่วัดอะไรน้องบอล วัดจุฬาโลก ฮะวัดจุฬาโลกไม่ใช่ ระหว่างนี้เราก็อยู่ ติดถนนนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่า ตอนเช้านี้ก็จะสกปรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเล่นน้ำกันเยอะ เพราะว่าวันนี้เล่นวันสุดท้ายนะคะ วันที่สิบห้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานนู้นนะคะ ทุกคนซึ่งมันสวยมากๆ ก็โฟกัสมาที่เรา แล้วก็จะขึ้นไปทำบุญนะคะ
มาสู่พระพุทธศาสนาพ่อคุณแม่คุณเจ้าของในมีญาติพี่น้อง มาจะชวนบรรพบุรุษ อ่ะเชิญได้นะครับอาจารย์เข้าอาจารย์เข้าไปไว้ตามที่กุฏิพระสงฆ์ตามที่ศาลาปฏิบัติธรรม คนใดจะใส่ดอกไม้การนี้พระสงฆ์องค์นี้ในวิหารจะได้ เจริญพระพุทธมนต์ถวาย
โอ้โหเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ เขาเรียกว่าตุงหรือเปล่า
ปีใหม่
นี่นะคะทุกคน
ครับพระเมตตาวันนี้เวลาประมาณสิบโมงโดยประมาณก็จะได้มีการสืบโหราชะตา
นี่เราก็จะมาเสริม เอาไม่ไปเหรอ
นะครับปีใหม่โดยท่าน ครูบาอาจารย์นะครับพระสงฆ์องค์เณรในวัดโลบุรี
ฮะ
ก็ได้จัดเตรียมนะครับเครื่องโหราชะตาสืบงานโหราชะตาเป็นมงคลดีถีปีใหม่ นะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์พ่อแม่ศรัทธาที่เข้ามาแล้วท่านใดจะบูชาจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดว่าสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมอง
ร่วมทำบุญ
วัดเจดีย์พระองค์นะครับมาวันนี้เราสารประเพณีวัฒนธรรมสิบนาฬิกาจะได้มีประมาณเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีเพื่อจะซื้อโหราชตาเราจะตามกองเจดีย์ทรายสิบสองกลางทรายร่วมกันก่อนเจดีย์ทรายไปบูชากันก่อน
นี่ไง ไป ไปซื้อตุง มาทำบุญ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปรดน้ำพระข้างบน ระวังรถ
ปวด
น้องเอาสีอะไร
จบสู้เลยลูก
สียังก็ได้
อ๋อประตูน้ำเลย ไปอยู่กับน้อง ก็ไปแล้วเราก็ตัววางนั่นแหละวางนั่นแหละเนี่ย ได้ ได้ค่ะ อะ ได้แล้วหนูไปหมุนตัวไปหมุนไปค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตุ้มออกเนี่ยค่ะ มาทำบุญหรือมาขายของนะ ได้ ตอนเล่าจะไม่รู้ไงว่าเมื่อวานไอ้หลีบอกให้คนที่รถเก๋งเมื่อวานเนี่ย รู้ละ
เดี๋ยวเราไปรดน้ำพระ
บอกให้มันไปจอดข้างนอกเลย
เดินทางเด้อมาแล้ว นะครับในวันจันทร์กับวันเสาร์นะครับขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่นะครับอันนี้นิยมปีนี้วันอังคารเป็นอาทิตย์บดีฝนบรรดาให้ฝนตกสามร้อยห้าตกในโลกมนุษย์สามสิบห้าตกในมหาสมุทรหกสิบห้าตกในป่าหิมพานต์เก้าสิบห้า
มาอันอันนี้เป็นของน้อง เออ
ตกในจักรวาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาคคือน้ำเจ็ดหัว
ไปทำมาอย่าง
เพื่อปัญหาปีนี้ได้เศษห้า ชื่อว่าวิบัติข้าวกล้าในนาจะอาในภูมินาจะเกิด มี กี่วิชาตินะครับเพราะว่ามันแมงกินนักเพราะฉะนั้นปีนี้ทำการเกษตรไม่ค่อยดี นะครับฝนแรงนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดบ้านไหนมีมีที่เก็บกับน้ำเก็บกับน้ำไว้นะครับนะครับปีนี้นางสงกรานต์ชื่อว่านางมโหธรเท
บอลรถข้างบนครับ รถตรงไหล่ลงอ่ะลูก ไม่ใช่ตรงหัวครับตรงไหล่อ่ะลูก
ไว้ เอากำลังพระเมตตามาเรื่องบริษัทเราเจ้าภาพเก้านะครับ เป็นนครเชียงใหม่แล้วเราไปที่ นครเชียงใหม่ เปิดใหม่นครเชียงใหม่ นะครับนครเชียงใหม่ทุกท่านนะครับในเดินทางมาวัดลพบุรี สืบสานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมนะครับประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปนะครับพิธีสืบชะตาสถานและโอกาสเป็นการของปีนี้ การแข่งขันเออ การลอยกระทง ที่เป็นการย้อนยุคนะครับ การเก็บไว้ เก้าโมงสี่สิบเก้านาที กำลังกิจกรรมในอารามวัดลพบุรีนะครับปีใหม่ ถ้าเราไปลงน้ำพระได้ทางวัดลพบุรีและทางวัดพุทธรูปทางวัดโมงนะครับ ออกมาปฏิบัติ ไว้อย่างสำหรับคนดีๆนะครับ
เขารดน้ำพระเราอ่านมันรดน้ำแม่ เอาใส่ตรงไหน ไม่มาทำบุญจ้ะใช่ไหม นะ ออกไป มืดไหมหรอ
จอดที่จอดด้านข้าง จอดด้านข้างเป็นจอด ทางจราจรเด็ดขาดแล้วก็จอดด้านหลังวัดได้ส่วนหนึ่งนะครับนะครับรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์จอดเข้าไปด้านใน ช่วงลานของวัดโลกมีเจ้าหน้าที่เตรียมไว้แล้วถ้าประชากรเชิญที่สถานการณ์พ้นมาภูเขานะครับเตรียมไว้แล้วถ้าประธานนอนก็นอน
โอ้โหสวย ตรงนี้สวยมาก
ทุกท่านใจยาก
แล้วน้องก็ตามแม่เข้ามานะ เอามา
ขอพรเด้อขอให้ชุ่มให้เย็นให้
มามาแม่
ไปเลย
ชุ่มให้เย็นใจ
ฮะ
ไปเลย
ไม่ได้เข้าไป
เป็นไข่แก้วมาถึงแล้วก็ขอให้มาสละเป็นมงคลของตัวเก่าเป็นเนื้อทอดอาเป็นเนื้อทอดนี้ทุกโตรถไทยเก่าของละลายหายไป
ว้าว
นะครับสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรโชคดีก็เดือนก็วันก็ยาม
วันนี้เราก็อยู่ตรง วัดตรงนี้นะคะ
ต้องระดับมาเดือนน้องได้ยากเหมือนนี้ห้องผมตัวนี้ห้องน้ำแต่ต้องห้องน้ำเข้า
วันไป แล้วก็ข้ามถนนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาคืนนะคะ เพราะเราอยากเห็นตรงนี้ อ้า โอ้โห อ่ะน้อง ถือเฉยๆให้แม่ก็ได้ ว้าว เย็น เย็นดีมากทุกคน ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเรามาทำบุญค่ะ จะให้ทุกคนได้ดูรอบๆนะคะ นี่ก็คือน้ำคูเมืองนั่นเอง ซึ่งณวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ว้าว วัดที่เราไปเมื่อกี้ อยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน มาตรงนู้นเลย เอาถือกระเป๋าให้แม่หน่อย
ไปหลายปีแล้วแต่มาโดนสอนนะ
กลัวลวนน้ำ ไปไหน จะไปไหน เราให้นางถือให้กระเป๋านะคะทุกคน วันนี้นางหล่อจัง ทำไมหล่อจัง ทำไมหล่อจัง รอด้วยสิ ไป <laughs> ไม่หล่อจัง ถึงเวลาเราจะเดินทางแล้วนะคะ